อร่อยอะ บอกเลยสูตรเนี้ยไม่มีใครสอนหรอก มีมีนานี่แหละสอน เพราะว่ามันเป็นของสไตล์ของที่นี่ค่ะ ไม่ใช่ของไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ มีนาเพิ่งตื่นหน้ายังสดอยู่เลยเนี่ยค่ะ ตื่นมาเจ็ดโมงเช้านะคะ มาส่งลูกชายไปโรงเรียน และว่าเดี๋ยวจะนวดแป้ง เพราะว่า เมื่อวานเพื่อนบ้านมาทวงแล้วค่ะ ขนมปังงาคือตัวนี้ นี่ขนมปังงาง่ายๆเลยค่ะทำง่ายๆนะคะ ขนมปังงาตัวเนี้ยต้องตื่นมานวดแป้งตอนเช้า เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอากาศมันหนาวมากอากาศมันสององศา มีนานวดแป้งเสร็จเดี๋ยวมีนาจะไปนอนต่อ เสร็จแล้วพอดีนะคะตื่นขึ้นมาอีกหนึ่งรอบก็คือแป้งขึ้นพอดีค่ะ ก็คือต้องพักแป้งขึ้นเป็นสองเท่า ตัวนี้ง่ายมากนะคะ ไม่มีไข่ไม่มีเนยนะคะ ไม่มีน้ำมันมาให้กวนใจ มีแค่เบสิกเท่านั้นเอง แต่ว่าทำออกมาเป็นขนมปังงาสวยขนาดนี้ได้ยังไง ง่ายๆค่ะ ตัวเนี้ยเป็นสูตรตุรกีนะคะ แล้วก็ใครที่ทำน้ำงาไม่เป็นเนี่ยมีนาบอกหมดนะคะ ในในคลิปว่าทำยังไงหรือว่าสามารถไปซื้อได้ที่ไหนเนาะตามนั้นนะคะ ตัวนี้ขนมปังงามันไม่ใช่ขนมปังนุ่ม ไม่ใช่ขนมปังนุ่มป๋อย ลองชิมขนมปังรสชาติใหม่ๆดูบ้าง แล้วจะรู้ว่าเนื้อสัมผัสความกรุบกรอบของงาและความหอมของงา เนื้อในมีความสัมผัสที่มันคืออะไร แห้งนิดๆนุ่มหน่อยๆอ่ะ มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ลองดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
มีนาก็ลืมค่ะ ในนี้นะคะมีนมอุ่นหนึ่งถ้วยตวงนะคะ นมอุ่นๆเนี่ยแหละค่ะ นมสดรสจืดอุ่นๆหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็มีน้ำอุ่นเนี่ยค่ะหนึ่งถ้วยตวง นะคะ น้ำอุ่นหนึ่งนมอุ่นหนึ่งนะคะ วันนี้มีนาจะทำเยอะนิดนึง แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มียีสต์ผงสองช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ไปแล้วสองถ้วยตวง เกลือป่นนะคะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา ใครจะใส่มากกว่านั้นก็ได้ มีนาลืม ใส่ไปใส่ไปนึกว่ากดถ่ายแล้วก็เลยลืม ใส่แป้งสาลีเพิ่มไปอีกนะคะ เป็นสามถ้วยตวง อย่าลืมนะในนี้มีอะไร ไปดูส่วนผสมได้นะคะที่ใต้คลิปนะคะ มีนมนะคะ มีน้ำ มียีสต์นะคะ มีน้ำตาล มีเกลือ แล้วก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์เท่านั้น แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยมีนาใส่ไปสามแล้วนะ สามแล้วนะ แล้วก็ เป็น สามถ้วยตวงครึ่ง แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกมานวดสักเล็กน้อย เนี่ยแป้งจะนิ่มค่ะ แต่ว่า มีนาจะ โรยแป้งลงไปเพิ่ม อันนี้คือแก้วที่สี่ยังไม่หมดนะ เมื่อวานนะคะทำพิซซ่าให้ลูกก็คือทำพิซซ่าแบบว่าง่ายๆเลยอะค่ะทำเป็นพิซซ่าพับ ไม่ทันได้ถ่ายวิดีโอมากมาย ถ่ายวิดีโอมาได้แค่นั้นแหละ แล้วลูกก็กินจนหมด ลูกบอกว่าหนูจะทำเองด้วย ก็เลยเออให้เขาทำ เดี๋ยวไว้มีนาลงวิดีโอให้นะคะ ก็คือพิซซ่าอะไรที่แบบเด็กๆก็สามารถทำได้เลยอะค่ะ ถ้าคือทำได้ง่ายๆ ทำได้ไม่ยาก แป้งก็ทำได้ง่ายๆ น้องๆหนูๆเนี่ยใครอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานก็ใช้สูตรนั้นได้เลย นี่คือแก้วที่สี่นะยังไม่หมด คือแป้งมันนิ่มไง เราก็จะนวดไปค่ะ นวดแล้วก็เติมแป้งไปเรื่อยๆ คือแป้งมันนิ่มจัดมันนวดไม่ได้หรอก นี่ น่าจะใส่ทั้งหมดสี่ถ้วยตวงนั่นแหละ พอดีอะค่ะ สี่ถ้วยตวง หรือมากกว่านั้นก็ได้ ก็คือดูเนื้อแป้งเป็นหลัก นิ่มๆติดมือหน่อยนึง หรือไม่ก็อาจจะเพิ่มลงไปได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะก็คือเพิ่มคืออะไร คือเราจะโรยไปแบบนี้เพื่อที่ให้เรานวดได้ถนัดถนีใจหน่อย คือแบบไม่ต้องติดอะไรมากมาย สี่ถ้วยตวงกับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเนี่ยก็จะได้กำลังดี เนี่ยมันก็ติด มันจะติดสันมืออยู่นิดนึงอะค่ะ เนี่ยมันจะติดสันมืออยู่นิดนึง แล้วก็โรยไปนิดนึง โรยไปบางๆ แต่ว่าแป้งเขานิ่มเห็นไหม เนี่ยแป้งเขาจะนิ่มนะคะ เขาจะนิ่มแบบนิ่มแบบติดมือแบบเนี้ย เอาลักษณะนี้นะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้ง เนี่ยแป้งก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยแป้งก็จะเป็นแบบเนี้ย คือมันจะมีความนุ่มติดมือ มา เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ จะโรยแป้งนิดนึง หรือว่าจะ โรยน้ำมันก็ได้ พักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็นสองเท่า มีนาตื่นแล้วจ้า สิ่งที่เราจะเตรียมนะคะ มีน้ำงาค่ะ น้ำครีมเนี่ยค่ะ ครีมน้ำงา มีขายนะคะ ในอินเทอร์เน็ตที่ไทยนะคะ มันจะเป็นตัวงาค่ะ เอางาขาวเนี่ยมาคั่ว มาคั่วแล้วก็ตอนร้อนๆเนี่ยค่ะ เราก็เอาไปปั่น แต่ว่าเราจะต้องเอาไปปั่นกับ เครื่องทำไอ้นี่นะ เครื่องบดกาแฟ เครื่องปั่นบดกาแฟ เครื่องบดเครื่องแกงอะ ปั่นแบบนั้น ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงค่ะ หรือว่าใครจะไม่ใส่เลยก็ได้ นะคะ ปั่นจนเขาเป็นน้ำงาแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้คือน้ำงา แล้วก็น้ำตาลทราย ใช้แค่นี้ ใครมีพวกไซรัปอะค่ะ พวกน้ำเชื่อม องุ่นหรืออะไรพวกนี้ก็เอามาใช้แทนได้ แป้งขึ้น สองชั่วโมง มีนารอสองชั่วโมง ห่อพลาสติกไว้ ขึ้นได้ขนาดนี้ เป็นไงคะ อากาศมันหนาว ตัวนี้ทำและอร่อยมาก ใครไม่มีน้ำงานะคะ อยากจะใช้เป็นพวกช็อกโกแลตนูเทลล่าหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าทำแล้วเขาจะแบบ เขาจะเปรอะนิดนึง คือมันจะ บอกเลยว่าทำแล้วมันจะเลอะเลอะนิดนึง อืม นิยมมากนะตัวนี้ที่ตุรกีแล้วก็ขายราคาค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่า มันวิธีการทำเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าคนตุรกีนิยมทำมีนะว่ามันไม่ยุ่งยากหรอก แต่ว่าน้ำงาเนี่ยราคาสูงค่ะ ราคาค่อนข้างสูง คนตุรกีก็ ชอบกิน อ่ะ บอกเลยนะคะว่า มีนาจะแบ่งแป้งก้อนขนาดเท่ากำปั้น นี่นะคะ มีนาแบ่งแป้งขนาด กำปั้น กำปั้นมือแบบเนี้ย นี่ไง ก้อนเท่ากำปั้นเลยนะ เสร็จแล้วเราก็เอามา รีดให้เขาเป็นกลมๆ ไม่ต้องพักแป้งนะคะ รีดเลย โรยแป้งเข้าไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติด ให้มันแผ่เป็นกลมๆนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแบบหนึ่งไม้บรรทัดกว่าๆ ได้ค่ะแบบหนึ่งไม้บรรทัดหรือว่า เล็กกว่า ประมาณเราทำพิซซ่า อ่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ บอกเลยทำได้แค่นี้แหละ เนี่ยประมาณคืบ สองคืบ อ่ะ เสร็จแล้วทำยังไง เสร็จแล้วนะคะ เราก็โรย ตัวนี้ลงไป ตัวน้ำงาเนี่ยค่ะ โรยลงไป แต่ว่าเหลือขอบไว้นิดนึงนะ โรยลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ยค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงอะไรก็ได้ค่ะ โรยไปให้ทั่ว น้ำงาเนี่ยเขาจะไม่หวานเลยนะ มีจะมีความหอม โรยไปค่ะ โรยไปตามที่เราต้องการนะคะ อยากได้สองช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะ นะ มีนาโรยไปประมาณสองช้อนโต๊ะนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ม้วนเขาค่ะ ม้วน ม้วน ม้วนเสร็จแล้วบิดเป็นเกลียว บิดเป็นเกลียว บิดเป็นเกลียว ระวังน้ำมันแตกออกมานะ น้ำมันแตกออกมาก็ไม่มีปัญหาบอกเลย พอบิดเป็นเกลียวเสร็จแล้วเราก็ม้วน ระหว่างม้วนเนี่ยเราก็บิดไปด้วย ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว นี่ เดี๋ยวเราเอาไปวางบนถาดนะคะ ที่ทาด้วยไขมันหรือว่ารองด้วยกระดาษไข นะคะ เราจะเตรียมไข่แดงไว้นะคะ เราจะทาหน้า ตัวนี้คือตัวที่มีนาทำเสร็จแล้ว ก็คือไม่ได้พักแป้งแต่อย่างใดค่ะ ก็คือทำ มันจะมีทั้งหมดสองถาดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรากดค่ะ กดให้เขาแบนๆ เท่านั้นเอง นี่กดในถาดเลยค่ะ ให้เขาแบนๆ หรือใครจะเอาไปรีดก็ได้ ให้เขาแบนๆ เท่านั้นเอง เนี่ย ใครจะเอาไปรีดก็ได้ค่ะ ก็คือเอาวางบนเคาน์เตอร์แล้วก็รีดเลยให้เขาแบนๆ แบบนี้ เอานิ้วกดลงไปให้แบนๆ อยากได้หนาได้บางนะคะ ก็กดลงไป เลื่อนมันมาหน่อย เดี๋ยวมันไปติดกันเวลาอบ กดให้เขาเป็นแบนๆกลมๆ ตัวนี้มีนาไม่พักแป้งนะ มีนาจะอบเลย หรือใครจะพักแป้งก่อนสักสิบนาทีก็ได้ค่ะ แล้วค่อยอบ ไม่มีปัญหา อบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ตัวนี้ถ้าใครจะทำขายนะ ต้องขายแพงหน่อย เพราะว่างานมันแพง ยังไม่อบค่ะ อยากจะอบตอนเช้าได้ไหมคะ เอาทั้งถาดเนี่ยแหละค่ะ ห่อพลาสติกเอาไว้ เอาพลาสติกใส่อะห่อเอาไว้ แล้วก็ เอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ พอจะทาน เอาออกมาให้คลายความเย็นนิดนึงสักสิบนาที ยี่สิบนาทีเสร็จเราก็อบได้เลย กดแบบนี้ เก็บปลายหน่อย อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทาไข่แดงนะคะ แล้วก็โรยงาแล้วก็อบได้เลย อ่ะ นี่ค่ะ กดแต่อย่าแบนมาก ไข่แดงค่ะ จะผสมน้ำผสมนมก็ได้นะคะ เดี๋ยวผสมน้ำนิดนึง มันข้นเหลือเกิน ใครไม่ชอบกินไข่นะ ทาด้วยน้ำงาก็ได้ นี่ค่ะ มีนาทาไข่แดง ตัวนี้ต้องสีเข้มๆนะ อบออกมาต้องสีเข้มๆถึงจะสวย บอกเลยเข้มปากเลยละสีอะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะกระหน่ำโรยด้วยงา งาขาว ไม่คั่ว
จะคั่วหรือไม่คั่วก็ได้มีนาใช้งาขาวไม่คั่วเพราะว่าสีมันสวยดี โรยไปค่ะขาวนะคะกระหน่ำโรยไปค่ะแบบไม่คั่ว เสร็จแล้วเราจะโรยน้ำตาลลงไปอีกรอบนึงค่ะน้ำตาลทรายเนี่ยแหละค่ะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ น้ำตาลทรายแดงก็แล้วแต่อบเลยค่ะมีนาไม่พักแป้งนะคะอบเลยค่ะไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบออกมาแล้วนะคะเห็นไหมคะร้อนๆเลยอบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะตัวนี้อบเสร็จนะคะทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะทิ้งไว้ให้เขาเย็นเพราะว่าเราไม่ต้องการความนิ่มนวล เราต้องการความแบบว่ากรุบนอกนะคะแห้งนอกแล้วก็ข้างในมีความนิ่มหน่อยๆเท่านั้นเอง มันจะเป็นเสน่ห์ของงา ทิ้งไว้ให้เขาเย็นได้เลยนะคะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกัน มีนาจับให้ดู ร้อนค่ะไม่ใช่ไม่ร้อนแต่ว่าอากาศมันเย็นมันทำให้ มันทำให้มือไม่ค่อยร้อนนี่ไง สวยงามค่ะขนมปังงาของเราทำก็ง่ายเลิศก็เลิศไม่ไข่นะคะไม่เนยไม่น้ำมัน จบ จบในตัวเดียวกับงาเลย มาค่ะเดี๋ยวมีนาจะฉีกให้ดูนะคะ ไว้ เวลาทานนะคะทานคู่กับน้ำชาร้อนๆก็อร่อยไปอีกแบบ ดูนะคะดูเปลือกเขานะ ให้ดูเปลือกเขา เขาจะแบบมีความกรอบหน่อยๆคือมันจะเป็นความกรอบของงานั่นแหละค่ะแล้วก็เราจะตัดก็ได้นะตัดหรือว่าเราจะ มีนาจะฉีกให้ดูนี่นะคะ เนี่ย มันจะออกมาเป็นข้อๆแบบเนี้ย เนี่ย ยิ่งถ้าเราแบบรีดแป้งบางเท่าไหร่นะมันก็จะออกมา ดูดีขึ้นเท่านั้น เนี่ยมันจะเป็นชั้นๆแล้วก็จะมีเนื้องาอยู่ข้างใน เปลือกนอกเนี่ยค่ะจะกรอบแต่ว่าเนื้อในเนี่ยจะนุ่มมีความหอมงานะคะแล้วก็มีความหวานนิดๆอุ้ยบอกเลยว่าอร่อยสุดเนี่ยต้องลองเลยดูความนี้ดูนี่ดูนี่เห็นไหม นี่ นี่ สูตรเนี้ยต้องลองบอกเลยว่า อร่อยสุดๆนี่ มีความเป็นงา ถ้าเราใส่ถุงแล้วนะคะเขาจะมีความนิ่ม นิ่มก็คือนิ่มในระดับหนึ่งของเขาแต่มันจะมีแบบความนิ่มความแบบ ความหนึบแบบมันไม่ได้เป็นความเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นความนุ่มที่เลี่ยนนะคะอ้าว อืม นี่เป็นไงมันจะมีเป็นชั้น แบบนี้น้ำงานะคะมีขายในอินเทอร์เน็ตนะคะเขาเรียกว่าครีมค่ะครีมงา เข้ากับบรรยากาศเมืองไทยนะคะใครเบื่ออาหารใครเบื่อขนมปังแบบเดิมๆมีนาแนะนำตัวนี้นะคะอย่าลืมทำกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะคราวหน้าเดี๋ยวมาทำขนมอะไรง่ายๆกันดีกว่าค่ะตัวนี้ลูกขอมา ตัวหน้า ตัวหน้าลูกก็ขอมาเช่นกันเอาค่ะขนมปังงานะคะสูตรตุรกีสไตล์ตุรกีเดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบ อร่อยอะ บอกเลยสูตรเนี้ยไม่มีใครสอนหรอกมีมีนานี่แหละสอนเพราะว่ามันเป็นของสไตล์ของที่นี่ค่ะ ไม่ใช่ของไทย